ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมวัวชาโลเล่นะครับ อันนี้ของผมเองนะครับ มีอยู่หนึ่งตัว ตั้งท้อง จะเข้าเจ็ดเดือนแล้ว ปลายเดือนนี้ก็เจ็ดเดือน ตอนนี้พ่อเขาชาโลเล่สายอเมริกานะครับ ลูก รีซอส สี่หนึ่งเจ็ด พี นะครับ ท้องแรก ตัวลำตัวค่อนข้างลึกมากนะครับ ยาวด้วย ยาว แต่ตัวมันลึกอาจจะดูเหมือนไม่ยาว อันนี้ใส่ท้องกับพ่อสายอเมริกาเหมือนกันนะครับ พ่อ Cml diablo ทู เอ็กซ์ นะครับ พ่อเขาได้แกรนด์แชมป์สองสมัยอยู่นะ ส่งลูกสวยอยู่ เดี๋ยวจะมาคอยดูตัวนี้ว่าจะส่งลูกเป็นยังไงครับ อันนี้แม่เขาสายเลือดลูน่าพาร์คครับ สายฝรั่งเศส ชอบเหลี่ยมตัวชาโลเล่อเมริกานะ หลังมันตรงดีครับ แต่จะไม่ชอบอยู่อย่างหนึ่งนะ เนี่ยตรงโคนหางนะ ก้นหางกระดก แก้ แก้จุดนี้ได้ มันกระดก เดี๋ยวรอคลอดลูกต่อไปจะใส่สายฝรั่งเศสดูบ้าง ติดอยู่อย่างหนึ่งครับ สายอเมริกา เท่าที่เห็นบ่อยมากเลย โคนหางตรงเนี้ย โคนหางมันจะเป็นกระดก ไม่เหมือนบราห์มัน ถ้าสายฝรั่งเศสส่วนใหญ่ก็จะไม่กระดกขนาดนี้นะ วันนี้ อากาศค่อนข้างหนาว ลม ชาโลเล่ชอบใจนะ อากาศอย่างเงี้ย กำหนดคลอดเดือนกุมภานะครับ ยังไง จะถ่ายให้ดูนะครับ ลุ้นอยู่ ว่าจะได้ตัวผู้หรือตัวเมีย ใจก็อยากได้ตัวเมียมาพัฒนาสายพันธุ์ต่อ ยังไงฝากติดตามช่องเล็กๆให้ด้วยนะครับ เหงาๆหน่อย อย่างน้อยก็มีเพื่อนคุยกันบ้าง แชร์ประสบการณ์ ร่วมกัน ดูผสมบรามัน คอกเล็กๆคอกยูคา ติดตามช่องนี้ด้วยนะ ช่อง Banjo Ranch